แว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้า ช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวี ตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบาย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับ ถ้าใช้โค้ด SUNFESOVERLOAD จะได้รับส่วนลด 100 บาทด้วย
สวัสดีทุกคน ฉันคือไวรัสสุดน่ารัก ฉันจะมายึดของโลกใบนี้
พูดไม่ดูหน้าตาตัวเองเลย
แกนะแก
พวกเรากบ
หลาม
วันนี้มาอยู่กันในเกมมือถือเกมสบายๆนะครับผมก็คือเป็นเกมกำจัดไวรัสนั่นเองนะครับ
ดูน่ารักมากเลยนะเจ้ากบ นายจะกล้ากำจัดมันจริงเหรอวะ
ถึงแม้มันจะน่ารักแต่เราควรกำจัดนะฉลามเพราะมันเป็นสิ่งไม่ดีนายก็ดูปัจจุบันเป็นตัวอย่างสิโควิดเนี่ยน่ากำจัดมากเลยมีให้กำจัดไหมเนี่ย
นั่นสินะ อยากกำจัดโควิดเว้ย
มาทุกคนครับเอาล่ะเราลองมาเล่นกันเลยดีกว่านะไวรัสตัวนี้มันบอกว่าฉันรักฝนชอบฝนอย่างนั้นแหน
แล้วฝนแล้วชอบเขาหรือเปล่า
มุกไหลวะเนี่ยนี่ทุกคนครับจะมียาฆ่าแมลงจะมีปืนไฟแล้วก็จะมีน้ำไอ้ตัวนี้มันรักฝนแสดงว่ามันไม่แพ้น้ำใช่ไหม
ฉันก็คิดงั้นเหมือนกันนะเจ้ากบ
เอายาฆ่าแมลงยิงมันเลยดีกว่านี่ ดูโอ้โหทรมานไหมทรมานไหมไวรัสจะยึดของโลกเหรอเอ๊ะ
<laughs> สภาพเหมือนอาบน้ำเลยเจ้ากบ
โอ้ยถ้าอาบน้ำแล้วจะดิ้นขนาดนี้นะนี่ทุกคนครับ victory เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ตัวนี้มาไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเนี่ยเป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
แต่รู้สึกเหมือนจะยังได้ไม่ครบนะเจ้ากบ
เออใช่โอเคทุกคนครับกดรับมาเลยนะ320แง่นี่คือตังค์ใช่ไหมและตัวต่อไปนี่คือไวรัสอะไรวะนี่ เห <laughs> มือนไส้กรอกเลยไป
ไวรัสหรือแตงกวา
ไวรัสตัวนี้บอกว่าอะไรเนี่ยกลัว liquid แหละทุกคนครับมาดูซิว่าเราจะใช้อะไรจัดการมันได้นะฮะใช้อันนี้มันเดิมใช่ไหมยาฆ่าแมลงลองดูซิ ฉีดเดอ โอ้มันบอกว่าฉันแข็งแกร่งดูดิมันเต้นเยาะเย้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ยมันเต้นสู้เลยเจ้ากบมันบอกฉันไม่แพ้หรอกนะฉันไม่แพ้เฮ้ย
ฉะนั้นเราจะลองใช้อันนี้เลย flamethrower ปืนนี่ยิงมาเลยไหมตายไหม อ้าว
อ้าว
อันนี้ก็ไม่เป็นอะไรว่ะมันทนทานว่ะเฮ้ย
มันหัวเราะเยาะด้วยอะเนี่ย
มันไส้จริงแสดงว่าเราต้องใช้น้ำจัดการมันนะทุกคนครับเทน้ำไหม นี่เอามาทั้งท่อเลย เปิดใส่มันวิ่งเฮ้ยมันว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งวุ่นเลยวิ่งวุ่น
<laughs> ไวรัสว่ายน้ำไม่เป็นทุกคนครับนอนจมใต้กองน้ำไปเลย
น่าสงสารมากเลยเจ้ากบ
นี่ไงเรียบร้อยแล้วได้ของนี่มาแล้วโอเคครับกดรับมาเลย
โอ้โห ไวรัสตัวนี้ทำไมมันดูอ้วนจังเลยเนี่ยมันกินดีอยู่ดีจังเลยนะเนี่ยเจ้ากบ
เออก็เหมือนนายไงนายก็อ้วน
<laughs> ฉันไม่ได้กินดีอยู่ดีฉันกินเยอะต่างหาก
เอาแหละตัวนี้มันแพ้อะไรวะเนี่ยเราลองใช้ของใหม่ดูไหม
เอาเลย
มาหยิบมานี่เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตไปเลยสิ เอ้ยมันขำอ่ะมันจักจี้อ่ะ
อ้าวเฮ้ย <laughs>
ดูทุกคนครับไม่เป็นอะไรเลยนี่จิ้มตัวมันมันก็แบบว่านอนดิ้นมีความสุข เนอะ
เฮ้ยโอ้ยมันดูชอบด้วยอะเนี่ย
ใช่ ลองใช้อันนี้ดูทุกคนครับมาฉีดไล่แมลง เฮ้ยอันนี้ก็ไม่เป็นไรว่ะ
อ้าวเปล่าประโยชน์
ลองใช้ flamethrower ฉีดมันดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยตอนนี้คือวิ่งแล้วทุกคนครับเป็นไงร้อนไหมล่ะ
เฮ้ยร้อนหลังละสิ
อ้วนนะใช่ไหมเฮ้ยเผาไป burn แคลอรี่นี่
ถึกใช่เล่นนะเนี่ยเจ้าตัวนี้
นี่ค่ะแล้วทุกคนเรียบร้อยเดสมอลเล่แล้วกำจัดไวรัสแล้วมีความสุขว่ะเฮ้ยน่าจะมีโควิดให้กำจัดนะ
เฮ้ยความฝันเลยนะเนี่ย
และนี่ทุกคนครับเป็นเหมือนยาพิษตอนนี้ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วกดรับมาเลยโอเคครับตัวต่อไปมันคือตัวอะไรเอ้ยดูเหมือนเป็นไวรัสผู้หญิงนะ
เฮ้ยมันบอกว่าพลังงานต่ำนี่คืออะไรวะเนี่ย
นั่นสิพลังงานต่ำเราลองแบบว่าชาร์จไฟให้มันไหมนี่ใช้นี่เลยชาร์จไฟไปจึ๊บ
เฮ้ย
เป็นไรไหม
เฮ้ยเลือดลดอยู่เจ้ากบ
เอ้ยนี่เรียบร้อยช็อตไฟไปนะฮะแล้วเราก็ได้อันนี้มาแล้วใช่ไหมเป็นยาพิษ
โอ้โห ยาพิษงั้นเหรอเนี่ยจะฆ่าตัวอะไรได้บ้างนะ
ฉลามลองกินไหม
<chuckles> นายคิดว่าฉันเป็นไวรัสเหรอเจ้ากบ
และตัวนี้ฉันรักฝนแสดงว่ามันไม่แพ้น้ำใช่ไหมตัวนี้
เอวรูปตัวเอสด้วยนะเนี่ย
โอ้ยเอวแบบเซ็กซี่ใช่ไหมเฮ้ยน่ารักว่ะ
เซ็กซี่ไหมคะ
เอาล่ะเราจะลองมาใช้น้ำดูนะเอ้ยแต่มันชอบฝนนะไม่รู้ว่าเป็นไรหรือเปล่าลองใช้น้ำแล้วก็ไฟฟ้าดู ใช้แบบ combo โอ้ดูดิมันว่ายน้ำชู
<laughs>
เอ้ยมันมีความสุข
ช็อตมันเลยเจ้ากบ
เอ๊ะ อ้าว
อ้าว
ไม่เป็นอะไรนะฮะเปิดน้ำใส่ก็ไม่เป็นไรลองใส่พิษดูเทลงไปปรึมเป็นไรไหมเฮ้ยมันขำว่ะน้ำนี่มันก็ว่ายได้
เออ ทำไมตัวนี้มันแข็งแกร่งจังเลยเนี่ย
โคตรทนทานต้องใช้ไฟ ฉีดไปเฮ้ยไม่เป็นไรว่ะ
อ้าว <laughs>
โอ้ตัวนี้เป็นบอสไวรัสหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรเลยเราจะลองใช้นี่เลยฉีดแมลงโอเคเริ่มเจ็บแล้วนี่เรียบร้อยอันนี้ชนะมันนะฮะ
สงสัยเจ้าตัวนี้แพ้ฝุ่น <chuckles>
ฉีดไป <laughs> ฉีดไปจึ๊บจึ๊บจมน้ำตายไปเลยไอ้เจ้าไวรัสชนะแล้วกดรับนี่มา เอารอบนี้ไม่มีของใหม่แล้ว
อย่าบอกนะว่าหมดแค่นี้ <chuckles>
นี่เกมเพิ่งสร้างหรือเปล่าเนี่ยฮะแล้วประเด็นคือมันไม่มีโฆษณาด้วยทุกคนครับมันอาจจะเป็นเกมเพิ่งสร้างก็ได้
ต้องหวังว่าจะมีด่านเยอะๆนะเนี่ย
เลเวล6แล้วตัวนี้ก็อุดมสมบูรณ์เหมือนกันจะลองใช้เป็นนะไฟฟ้าช็อตก่อนแล้วกันช็อตไป ไม่เป็นไรนะฮะ
อ้าว
แล้วก็ลองใช้ยาพิษ ไม่เป็นอะไรเหมือนเดิม
เออ
จะลองใช้เป็นน้ำดูดิเป็นไรไหม มันว่ายสนุกเลยว่ะใช้เป็นไฟ
มันบอกน้ำอุ่นดีจังเลยช่วยอุ่นน้ำให้ทีจะแช่น้ำ
โอ้โหสบายกันไปแล้วนี่เลยยาฆ่าแมลง เฮ้ย
เออ
ยาฆ่าแมลงก็ไม่เป็นไร ต้องทำไงวะ
นายลองเทน้ำให้ท่วมเลยสิเจ้ากบ
โอเคลองเทท่วมนะเผื่อมันจม
อ๋อ เฮ้ยเอ้ยลดแล้วลดแล้ว
เอ้ยนี่ โอ้โหตัวใหญ่เกินว่ายน้ำไม่เป็นนะครับนี่ล่วงไปแล้วอ้าวอันนี้ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่แหละ
<chuckles>
เกิดใหม่แล้วเนี่ย
น่าจะเป็นรุ่นลูก <chuckles>
มา เมื่อกี้ฉันฆ่าแม่นายแล้วรอบนี้ฉันจะฆ่านายบ้างเอาเป็นไฟฟ้าช็อตดูสิหรือมันใช้แบบเดิมไหม
เฮ้ยฉันว่าไม่นะเจ้ากบ
เอาลองใส่น้ำดูก่อนเผื่อแบบเดิม มุกใหม่ปะเนี่ยเปิดน้ำใส่
เออเปล่าประโยชน์
เอ้ยรอบนี้ว่ายน้ำเป็นมาเราจะลองใช้ไฟดูฉีดไปเรียบร้อยมันร้อนแล้วฉีดตรุมตรุมตรุมตายซะเจ้าไวรัสนี่ฝากไปบอกโควิดด้วยให้มาหาฉันด้วย
เอ้ย
เอาฉลามนี่มันกลับมาตัวเดิมอีกแล้วมาอย่าบอกนะว่าเกมนี้มีแค่นี้
ฉันว่าใช่วะเจ้ากบ
ไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็มีความหลากหลายของการโจมตีอยู่นะ
เฮ้ยเจ้ากบเรามาทายกันดีกว่าเว้ยว่าตัวนี้แพ้อะไร
น่าสนุกดีฉันจะลองทายเป็นแพ้ไฟ
ส่วนฉันขอเป็นยาฆ่าแมลงละกัน
งั้นลองของฉันก่อนเลยไฟดูเฮ้ย
เออ
ไฟแข็งแกร่งไม่เป็นอะไรแล้วลองยาฆ่าแมลงดู
เอ้
ไอ้ ตัวนี้แพ้ยาฆ่าแมลงอย่างนั้นเหรอ
ย ฉันนี่มันนักวิทยาศาสตร์ลำดับหนึ่งของโลกจริงๆ
เอ้ยมาทายรอบนี้อีกรอบหนึ่งนายคิดว่ามันกลัวอะไร
ฉันคิดว่าเป็นกรดนะเจ้ากบ
โอ้ยน้ำกรดนี่แหละ
ใช่
ลองใส่ดูมันเป็นน้ำกรดหรือน้ำพิษ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้างั้นลองเอาเป็นไฟฟ้านี่ไฟฟ้า
โอ้โห
เป็นอะไรไหม
เฮ้ย โอ้โหหัวเราะกากาอย่างเดียวเลยเจ้ากบ
งั้นฉันจะใส่เป็นไฟไปดู โอ้เต้นโชว์ใส่น้ำ
<laughs>
จมน้ำไปเลยนี่ไง
เอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
นี่ฉีดน้ำใส่รัวๆว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะนี่ฉีดไป
ถ้าไวรัสในชีวิตจริงสามารถทำลายได้ด้วยน้ำก็ดีสินะเจ้ากบ
นั่นสิฉันจะอาบน้ำทุกวันเลย
ปกตินายอาบน้ำยังไงเหรอเจ้ากบ
ก็ประมาณ1 ปีอาบครั้งหนึ่ง
เออโอ้ยนานขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยอ้าวทำไมเกมแหลก
<laughs> เป็นไรวะเนี่ยคอมฉันพูดถึงเรื่องอาบน้ำแสดงว่านายนี่อาบน้ำทุกวันเลยใช่ไหมตลอดเวลาด้วย
ใช่ฉันอาบทั้งวันทั้งคืนเลยเจ้ากบตอนนอนก็อาบตอนตื่นก็อาบ
เฮ้ย ตัวไม่เปื่อยแล้ววะนาย
ตอนตายฉันก็อาบนะ
เฮ้ย อ๋อแบบลอยขึ้นน้ำเลยใช่ไหม
ใช่ขึ้นอืดเลยเจ้ากบ
แต่ก่อนอื่นเขาออกเกมเข้าใหม่ก่อนตอนนี้คือมันกระตุกมากเลยนี่นายคิดว่าตัวนี้มันกลัวอะไรหน้าตามันดูแบบอารมณ์ดีเหลือเกินนะ
ตัวเขียวๆแบบนี้ไฟฟ้าแน่นอนเจ้ากบ
ฉันจะทายเป็นน้ำกรดแล้วกันน้ำพิษ ลองดูไฟฟ้ากันเฮ้ย
เออ
I'm strong แล้วจะลองใช้ยาพิษนี้ไปเปิดใส่ดูดิเป็นไรไหม
จัดการมันเลยเจ้ากบ
ดูหน้าตามันบอก
เออ
I'm strong อีกแล้วมาแล้วลองทายอีกสิ
จะขอเป็นปืนไฟละกัน
งั้นฉันทายเป็นน้ำลองปืนไฟก่อน เอ้ย
เออ
แล้วลองน้ำดูสิว่ายน้ำเป็นไหมตัวนี้เอ้ย
อ้าว
ไม่มีใครทายถูกเลยสรุปคือไอ้นี่ยาฆ่าแมลงเดี๋ยว ฉีดไป
โอ้ยทายกันตั้งคนละสองข้อเอ้ยไม่ถูกสักข้อเลยเจ้ากบ
เรานี่มันอ่อนจริงๆ
เออบุญไม่มีเลยนะเนี่ย
มีเงิน 3,000 ไม่รู้จะซื้ออะไรดีป่ะขอซื้อซีเรียลด้านหลังได้ไหมเนี่ยหิวเกมก็มีประมาณนี้ทุกคนครับคือมันก็จะวนๆไปเรื่อยๆแล้วก็แรนดอมสิ่งที่ไอไวรัสมันกลัวนะครับตัวนี้นะครับผมจะลองใส่เป็นน้ำดู เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกเลยว่ารอบแรกนี่เปิดไปจมน้ำตายไปซะเจ้าไวรัส
เออตายแล้วจ้า
เนี่ยเราจะมาครองโลกฝีมือแค่เนี้ยนะเฮ้ ไปเรียกรุ่นพี่นายมาสิโควิดแต่โคโรนานะ
เจ้ากบระวังตายนะ
เฮ้ ถ้ามันมาหาฉันจริงทำไงวะเนี่ยฮะไอ้โควิดไอ้มันเป็นแรงงานของ18อ่ะนั่นแหละ
นายหมายถึงอะไรนะเจ้ากบ ฉันกำลังทำความเข้าใจแต่ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจน่าอาจจะไม่เคยดูคลิปนี้เอาเป็นว่าตัวนี้ตัวสุดท้ายกันละกันนะ
เราต้องทายให้ถูกนะเจ้ากบจะได้เท่ๆไง
งั้นรอบสุดท้ายให้นายทายถ้านายทายถูกไปในรอบเดียวแสดงว่านายหล่อเท่โอเคไหม
โอเค มาฉันขอคิดคำนวณแป๊บหนึ่งนะจากการที่มันเดินซ้ายขวาหน้าหลังแล้วเนี่ยฉันคิดว่าน่าจะแพ้ทางยาฆ่าแมลงนะเจ้ากบ
เฮ้ยเอาว่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
99.99%
อ่ะลองดูทุกคนครับนี่
0.01%
ทายไม่ถูกทุกคนรอบแรกอ่ะให้แก้ตัวรอบหนึ่งอ่ะรอบนี้คิดว่าสิ่งไหนกำจัดมันได้
ก็ต้องเป็นพลังสายฟ้าสิ
อ่ะลองดูเฮ้ย
เฮ้ย
เอาว่าทายถูกว่าโอ้โหหล่อเท่ว่ะหล่อเท่นี่
จี้เลยจักรจีจักรจีดีดี
ตายไปแล้วทุกคนครับโอเคเกมนี้ก็มีประมาณนี้นะฉลามนะนายคิดว่าเกมนี้มันสนุกไหม
ฉันว่ามันก็สนุกแค่สัก10แมตช์แรกเท่านั้นแหละเจ้ากบ
เออใช่พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็เริ่มเบื่อนะทุกคนครับ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากกำจัดไวรัสก็สามารถทำได้โดยการปลูกต้นไม้เลยนะครับเพียง35 บาทเท่านั้น
ครั้งหน้านะเกมนี้นะขอไวรัสโควิดนะถ้ามาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาเล่นเลยแล้วก็ขอที่กำจัดเป็นตีนะเข้าใจไหม
<laughs>
เฮ้ยพูดไม่เพราะเท้า เหยียบผมจะเหยียบมันเลยผมจะเหยียบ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 มันเลย
อ๋อ